สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านใน Channel ขวัญลามาเซียครับเจอกันในวันศุกร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันนะครับก็เมื่อวานยังมีน้องๆหลายคนนะส่งข้อความ inbox เข้ามาบอกว่าพี่ผมยังทำใจไม่ได้เลยบอลเตะจบไป สองสาม วันแล้วนะครับแต่ยังแบบรู้สึกเศร้ารู้สึกเสียใจอยู่อ่ะก็ไม่เป็นไรนะ move on สู้กันต่อคือเข้าใจได้นะครับหลายๆคนนี่คือรอบรองชนะเลิศครั้งแรกของน้องๆนะที่เริ่มดูบาร์ซ่ามานะก็เราห่างหายจากการได้แชมป์ ยู ซี แอล ไปตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ สิบห้า นะ สิบ ปีเต็มนะก็ฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมีแพ้มีชนะนะแล้วก็ต้องยืนหยัดแล้วก็ลุยกันต่อนะยังมีโปรแกรมนัดสำคัญอีก สี่ นัดสุดท้ายของฤดูกาลตอนนี้เราต้องกลับไปโฟกัสในเกมลีกลาลีกานะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันนะก็เรื่องของข่าวสารวันนี้เนี่ยก็หลักๆครับเป็นเรื่องข่าวเกี่ยวกับมาคัสแรชฟอร์ดนะโอ้โหกลับมาเชื่อมโยงกันอีกแล้วแล้วก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ข่าวลือด้วยนะบรรดาสื่อ tier top เนี่ยก็ออกมารายงานตรงครับกันครับว่ามีการพูดคุยระหว่างทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นแล้วแรชฟอร์ดอยากจะมาบาร์ซ่ามากๆในช่วงซัมเมอร์นี้นะเดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันแล้วก็การ request จากฮันซี่ฟลิกครับบอกโอ้โหตำแหน่งฟูลแบ็กเนี่ยยังไงก็ต้องเซ็นเข้ามาเสริมนะวันนี้มีชื่อใหม่โผล่เข้ามาอีกสองคนครับเป็นคนที่เหมือนกับฟลิกเนี่ยเขาก็ scout นะติดตามดูฟอร์มแล้วก็ส่งชื่อ request ไปให้กับบอร์ดบริหารนะครับจะมีใครบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามกันแล้วก็พวกบทสัมภาษณ์ควันหลงต่างๆนะวันนี้ก็เก็บมาฝากกันครบถ้วนขอคนละหนึ่งไลค์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วก็ใครยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub ด้วยขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนครับใครที่มองหาโทรศัพท์มือถือนึกถึง HMD ครับผู้ผลิตโทรศัพท์โนเกียรายเดียวรายใหญ่ที่สุดของยุโรปมุ่งสู่ปีที่ เก้า มาตรฐานยุโรปทนทานไว้ใจได้ในราคาประหยัดนะครับก็มีตัวเคส ห้าจี จอสวยใจละลายแรงไม่กักราคาเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวบาซ่าฟิวชั่นกับตัวบาซ่าสามสองหนึ่งศูนย์ครับที่เป็นตัวปุ่มกดนะแล้วก็จะมีเคสเป็นลายเซ็นนักเตะเนี่ยเข้ามาวางขายในบ้านเราด้วยนะครับก็ติดตามได้ในช่วงประมาณกลางเดือนพฤษภาคมนี้นะก็ดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับที่แฟนเพจ Facebook หรือว่าในเว็บไซต์ของ HMD นะติดต่อที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศได้เลยนะครับแล้วก็ขอฝาก อี บี ซี Financial Group ครับแพลตฟอร์มการลงทุนด้านการเงินที่ปลอดภัยแล้วก็เสถียรที่สุดได้รับการรองรับระดับสากลนะครับก็นะใครที่เป็นสายเทรดหุ้นเทรดทองนะสามารถมาใช้ โบรกเกอร์เจ้านี้ได้นะครับก็รับประกันได้นะก็แล้วก็เป็น partner กับทางบาร์ซ่าด้วยนะครับช่วงนี้เนี่ยทาง อี บี ซี เขามีกิจกรรมครับใครที่เปิดบัญชีเป็นโบรกเกอร์นะหน้าใหม่กับทาง อี บี ซี ก็ลุ้นรับของรางวัลแบบจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนี่นะมี gift set อี บี ซี จำนวน ห้ารางวัลมอบให้นะครับก็เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook อี บี ซี Thailand นะหรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างก็ได้นะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากจะเคลือบสีรถนะก็ที่นี่เลยครับกัปตัน Wash and Garage ครับก็อยู่ที่ซอยสายไหมห้าสิบหก นะมีโปรโมชั่นเคลือบกราฟินกับราคาเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นจากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทโอ้โหสุดยอดราคาดีมากนะครับก็ฝากด้วยใครอยู่แถวสายไหมหทัยราษฎร์ลำลูกการามอินทราไปใช้บริการได้เจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เป็นแฟนบาร์ซ่านะหรือจะไปแค่แบบล้างรถไป ดูแลซ่อมสีอะไรต่างๆเนี่ยก็แนะนำที่นี่ได้เลยนะครับก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะเรื่องแรกของเราในวันนี้ครับเกี่ยวกับ โรนัลด์ อาราโคนะก็มีการเคลื่อนไหวครับเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังจากที่พอจบเกมเนี่ยก็เงียบไปนะแล้วก็โดนโอ้โหทัวร์ไปถล่มยับเลยนะเหมือนที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้เจ้าตัวก็โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความครับเขาบอกว่าผมยอมรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้ปิดบังเรื่องนี้และผมก็จะไม่มีวันทำเด็ดขาดการที่ตกรอบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดแต่เรื่องราวมันยังไม่จบเพียงเท่านี้เราทำงานกันอย่างหนักเราต่อสู้เราทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชัยชนะที่ยากยิ่งมันอาจจะยังไม่เพียงพอนั่นคือความเจ็บปวดของเราแต่ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจ ภูมิใจในทีมชุดนี้ผมภูมิใจในเพื่อนร่วมทีมผมภูมิใจในตาสัญลักษณ์ของสโมสรที่เราเนี่ยได้เป็นตัวแทนและผมก็ภูมิใจที่ทุกคนเนี่ยอยู่เคียงข้างเรามาตลอดในทุกๆย่างก้าวตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นี้เราได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเราเนี่ย ทำได้ดีขนาดไหนในฐานะทีมและในฐานะแฟนบอลถึงความมุ่งมั่นที่มีต่อชัยชนะศึกเอลกลาซิโก้กำลังใกล้เข้ามาและเราจะทุ่มสุดตัวในเกมนัดดังกล่าวเพราะเราคือบาร์ซ่าและเราจะกลับมาแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคือผมว่าเขารู้ตัวว่าเขาพลาดตรงไหน นะครับแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาจะดียิ่งขึ้นกว่านี้ได้หรือเปล่าแล้วก็เหมือนกับมีพี่ชายของเขาอะนะก็ไป แคปโพสต์เนี้ยแล้วก็เอาไปลงใน ไอ จี Story พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าแฟนๆ ลืมไปแล้วหรอว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยอาราโคทำอะไรเพื่อทีมบ้างก็คือในปีนั้นเนี่ยอาราโคเป็นตัวหลัก นะครับแล้วก็มีส่วนสำคัญในการพาบาร์ซ่าของชาบีเอนันเดสนะคว้าแชมป์ลาลีกาสเปนนะคือเขาก็แบบอยากจะให้ระลึกถึงความดีความชอบที่อาราโคเคยทำคือถ้าถามในมุมผมอะผมว่าไม่มีใครลืมหรอกสิ่งที่เขาทำได้ดีแต่สิ่งที่เราติดใจคือ พัฒนาการของอาราโคอันเนี้ย มันคือสิ่งที่เป็นเครื่องหมายคำถามมากที่สุดเลย นะครับตอนเขาดีตอนเขาเป็นกำลังหลัก เราทุกคนก็ชื่นชมแต่พอระยะเวลามันผ่านมานานความผิดพลาดที่มันควรจะได้รับการปรับปรุงแก้ไขอ่ะ มันดันยังเป็นเหมือนเดิมนะผมว่าแฟนๆติดใจตรงนี้มากกว่า ถามว่ามีคนที่พร้อมจะ support ต่อไปไหมมีแหละผมก็เป็นหนึ่งในนั้นคือในเมื่อคุณยังเป็นนักเตะของบาร์ซ่าอยู่อ่ะยังไงเราก็ต้องสนับสนุนเขาต่อไปแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังย่ำอยู่กับที่คุณยังแบบ ตามหลังเพื่อนคนอื่นในขณะที่ คูบาซี่อายุสิบแปดเด็กกว่าคุณตั้งกี่ปีอ่ะถามว่าน้องมันมีพลาดไหมมีแต่มันน้อยกว่า นะครับในขณะที่คุณยี่สิบห้า ยี่สิบหกอ่ะอยู่ในวัยกำลังพีคอ่ะแต่ยังไม่ได้เห็นความแตกต่างจากเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเลยตรงจุดนี้มากกว่า นะครับอ่ะก็เดี๋ยวรอดูอนาคตของอาราโคละกันว่าในช่วงซัมเมอร์นี้เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์ของริวัลโดผมชอบสิ่งที่เขาออกมาพูดมากๆนะผมเนี่ย อ่านพวกสัมภาษณ์พวกคอลัมน์ของอดีตตำนานนักเตะมาเยอะมากตั้งแต่ผมทำงานมาผมว่าริวัลโดเป็นหนึ่งในคนที่พูด ดีที่สุดแล้วก็พูดแบบไร้อคติที่สุดแล้ว นะครับอ่ะเขาก็พูดถึงบาร์ซ่า เขาบอกว่า สิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้เลยคือการตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกและมาแพ้เรอัลมาดริดคาบ้าน เป็นเรื่องดี สำหรับนักเตะที่มันมีเกมแบบนี้เนี่ยเพื่อให้ใช้ในการพลิกสถานการณ์ มันมาในช่วงเวลาที่เหมาะสมถ้าเกิดเกมนัดต่อไปบาร์ซ่าต้องเจอกับทีมระดับกลางผมคิดว่ามันจะมีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดเจอกับเรอัลมาดริดเนี่ยมันคือแรงจูงใจถึงเวลาที่จะต้องลงมือทำเพราะมันไม่มีทางหันหลังกลับได้แล้วสิ่งที่ไม่สามารถเกิดขึ้นได้คือการตกรอบแชมเปี้ยนส์ลีกและแพ้เรอัลมาดริดคาบ้านจากทุกสิ่งที่นักเตะทำมาในฤดูกาลนี้ เขาไม่สมควรที่จะแพ้ในแมตช์นี้กับมาดริดหรือ ไม่สามารถปล่อยให้แชมป์ลาลีกาหลุดมือไปได้เด็ดขาด นักเตะต้องทุ่มสุดตัว เพราะนี่อาจจะเป็นเกมที่ทำให้พวกเขาเนี่ยการันตีการคว้าแชมป์ลีกได้เลย แม้ว่าจะยังไม่แน่นอนในทางทฤษฎี แต่ในภาคปฏิบัติถ้าเกิดว่าบาร์ซ่าชนะจะนำมาดริดเจ็ดแต้ม และแทบจะเป็นแชมป์เลย เป็นเรื่องดีมากๆสำหรับนักเตะที่มีเกมแบบนี้ให้ใช้ในการพลิกสถานการณ์ แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังคงยืนหยัดต่อสู้และมีศักยภาพอยู่ เหมือนกับที่ทีมเนี่ยทุ่มเทอย่างสุดตัวในเกมเจอกับอินเตอร์มิลาน สำหรับคนที่ผิดหวังริวันโดเขาก็บอกนะครับ บอกว่า ช่วง สองถึงสาม วันแรกมันเจ็บปวดเสมอ อย่าว่าแต่แฟนบอลเลย นักเตะก็เป็นเหมือนกัน จากนั้นทุกคนก็จะเริ่มกลับมาลงทำการฝึกซ้อม โค้ชจะต้องมีการพูดคุยกับนักเตะ และทำความเข้าใจว่า หลังจากนี้เนี่ยเราควรจะไปในทิศทางไหน โชคดีที่คู่แข่งทีมต่อไปเนี่ยคือเรอัลมาดริด พวกเขาสามารถใช้ตรงจุดนี้เป็นแรงบันดาลใจได้ นี่ผมว่าเขาพูดได้ดีนะ เอาประสบการณ์ส่วนตัวของเขามาบอกให้กับเราฟัง ผมก็เห็นด้วยเหมือนกัน คือถ้าแบบเกมนัดต่อไปมันไม่ใช่ทีมใหญ่อะมันก็คงแบบอาจจะแบบ เป๋ๆไปได้ แต่ว่าพอมันเป็นมาดริดแล้วมันอาจจะเป็นนัดที่มีผลต่อการเป็นแชมป์ด้วยอะเพราะว่า นะเราต้องกลับมาโฟกัสอย่างเต็มเปี่ยม ถามว่าสภาพจิตใจของนักเตะเป็นยังไงบ้าง ซานติโอวอเล่ครับผู้สื่อข่าวของกาเดนาเซ สื่อสเปนนะก็บอกว่า เมื่อวานนี้เนี่ยหลังจากจบการฝึกซ้อม นักเตะบาร์ซ่าทีมสตาฟโค้ชนำโดยฮันซี่ฟลิกได้มีการนัดรับประทานอาหารร่วมกันนะเพื่อเหมือนกับ ปรับความเข้าใจกันนะแล้วก็สร้าง แรงกระตุ้นนะสำหรับในเกมเอลกลาซิโกนัดหน้า ก็คาดหวังว่าจะเป็นเกมที่ดี เสมอเป็นอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดว่าเสมอ ก็ไม่แย่ นะยังรักษาช่องว่างสี่แต้มเอาไว้เท่าเดิมนะก็ในเชิงทฤษฎีก็ยังมีโอกาสเป็นแชมป์แต่ถ้าเกิดว่าแพ้ จะนำแค่แต้มเดียว นะแล้วก็โปรแกรมที่เหลืออีกสามนัดเนี่ย เราหนักกว่าด้วยเราต้องเจอกับเอสปันยอน บียาร์เรอัลแล้วก็ปิดท้ายด้วยแอตเลติกบิลเบาโอ้โหไม่ง่ายเลย นะครับ ถ้าเกิดชนะได้ปิดจ็อบ ค่อนข้างชัวร์นะแล้วมาดริดเขาอาจจะช่วงชิงช่วงเวลาแบบนี้ในการแบบต่อสู้กับบาร์ซ่า อ่ะหนึ่งข่าวดีก็คือเราจะได้อาเรฮันโด บาลเด้ครับฟิตกลับมาลงสนามได้ ในเกมเอลกลาซิโกที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนะน้องก็กลับมาลงทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมแล้ว หลายคนก็บอกว่าเสียดาย นะทำไมไม่กลับมาเร็วกว่านี้หน่อยสักสองวันให้ทันเกมกับอินเตอร์แต่ก็นั่นแหละครับฮันซี่ฟลิกเขาก็แบบไม่อยากจะเสี่ยงอะ ถ้าเกิดว่า ส่งลงเล่นในสภาพที่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วได้รับบาดเจ็บซ้ำขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะกลายเป็นความซวยนะช่วงเวลาหลังจากนี้เนี่ยมันก็ จะไม่มีไปแบบยาวๆจนปิดซีซั่นอ่ะผมว่าแบบนั้นมันน่าจะเสียหายมากกว่า นะครับอ่ะก็ ดูดีขึ้นนะสำหรับแบ็กซ้ายให้เคราร์ดมาตินก็ได้พักหน่อยแต่ก็ยังไม่ชัวร์นะว่าบาลเด้จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า มาตินผมว่ามันก็แบบ สองจิตสองใจอ่ะในเกมกับอินเตอร์จะด่าน้องมันก็ด่าได้แบบไม่เต็มปากอ่ะเพราะว่าน้องก็ทำไปสองแอสซิสต์อ่ะสำคัญด้วยนะครับลูกเปิดให้กับ เพื่อนได้ ทำประตูอ่ะกาเซียลูกหนึ่งนะเปิดให้กับ โอโมอีกลูกหนึ่ง แต่ถ้าเป็นเบลเด้วิธีการมันก็จะอีกแบบจากการเปิดนะมันก็จะเป็นแบบการเลี้ยงตะลุยเข้าไปก็ขอให้ฟิตสมบูรณ์เต็มร้อยนะเพื่อเกมเอลกลาซิโก นะครับอ่ะนี่คือ เรื่องสภาพทีมนะทีนี้เรามาดูตลาดซื้อขายครับ มาคัสเดอะด็อกเตอร์แรดฟอร์ดนะก็ข่าวกลับมาเชื่อมโยงอีกครั้งหนึ่งครับคือจุดเริ่มต้นเนี่ยมันมาจากผู้สื่อข่าวชื่อว่าซาชา ตาโวลิเอลี่นะคนนี้เป็นนักข่าวเบลเยียม ของสกายสปอร์ตนะครับเขาก่อนหน้านี้เขาเคยอยู่ สื่อเจ้าอื่นนะแต่ว่าพอเขามีฝีไม้ลายมือเขามีแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เริ่มมีชื่อเสียงเนี่ยสกายสปอร์ตเขาก็ดึงไปเข้าทัพนะดึงไปไปทำงานด้วย นะครับเป็นคนแรกเลยที่ออกมารายงานบอกว่าแรดฟอร์ดได้เปลี่ยนมาใช้บริการเอเย่นปีนี่ซาวีครับ โดยมีจุดมุ่งหมายคือพาเขาเนี่ยย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้เพราะว่า หนึ่ง แอสตันวิลล่านะก็ไม่ได้มีความคิดที่จะเซ็นถาวรในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์ สอง แรดฟอร์ดไม่ได้อยากจะกลับไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นะเขาไม่ได้อยากจะกลับไปร่วมงานกับรูเบนอโมริม ก็จะต้องมองไปถึงเรื่องของการย้ายทีมนะแล้วก็แหล่งข่าวบอกด้วยว่า แรดฟอร์ดพร้อมลดค่าเหนื่อย แล้วก็ดีลนี้เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะเป็นการยืมตัว นะแรดฟอร์ดยังเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซัมเมอร์นี้เนี่ยสัญญาเขาเหลือ สอง ปี สามารถปล่อยยืมตัวได้อีก หนึ่ง ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ นั่นแหละครับคือจุดที่จะทำให้ดีลกับบาร์ซ่ามันเกิดขึ้นได้ เพราะว่าถ้าให้บาร์ซ่าไปจ่ายเงินนะไปเซ็นถาวรไปดึงมาร่วมทีมเนี่ยต่อให้แมนยูแบบยอมลดลงมาเหลือสัก สามสิบ ล้านปอนด์หรือถ้าตีเป็นเงินยูโรประมาณสัก สี่สิบ ล้านยูโรอ่ะมันก็ยังดูแบบ ยากที่บาร์ซ่าจะเซ็นแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการยืมแล้วแรดฟอร์ดแบบยอมลดค่าเหนื่อยลงมารับอยู่ที่ประมาณสักแสนต้นๆเนี่ยผมว่า มันมีสิทธิ์ที่ดีลจะเป็นไปได้เลย นะอ่ะไม่ใช่แค่ซาชาตาโวลิเอลี่ครับยังมีนักข่าวท่านอื่นที่เป็น tier หนึ่งด้วยนั่นก็คือเฟนันโดโปโลบรรณาธิการข่าวของมุนโดเดปอร์ติโบครับ ออกมารายงานบอกว่า เป็นฝั่งของแรดฟอร์ดนะครับที่เสนอตัวเองให้กับบาร์ซ่า นะผ่านทางซาฮาวีได้เข้ามาเป็นตัวกลางเพราะว่าซาฮาวีเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่านะเพราะเป็นเอเย่นให้กับฮันซี่ฟลิกแล้วก็เลวานดอฟสกี้ด้วยคุยกันง่ายนะครับทางซาฮาวีเนี่ยบอกกับบอร์ดบริหารของบาร์ซ่าว่าสามารถช่วยให้แรดฟอร์ดเนี่ยย้ายมาร่วมทีมได้พูดคุยว่าบาร์ซ่าอยากได้ไหมดีลนี้เออโอเคหรือเปล่ากับการที่แรดฟอร์ดเนี่ยอยากจะมาอยู่กับพวกคุณ แล้วบอร์ดของบาร์ซ่าก็เอาไปถามฮันซี่ฟลิก นะเพราะว่าฟลิกเนี่ยจะมีส่วน ในเรื่องของการตัดสินใจนะเวลาทีมจะเซ็นกับนักเตะคนใดคนหนึ่งด้วยนะครับ เฟร์นันโดโปโลบอกว่าฮันซี่ฟลิก นะ ก็ชื่นชอบในตัวของแรดฟอร์ดเหมือนกันนี่ฟลิก likes the players แล้วก็ซาฮาวีสามารถช่วยให้บาร์ซ่าเซ็นสัญญากับแรดฟอร์ดได้นี่คือข้อมูลจากโปโล tier หนึ่งของมุนโด นะครับแล้วก็เขาระบุเอาไว้ด้วยนะว่าแรดฟอร์ดเนี่ยอยากจะ จัดการดีลนี้ให้เร็วที่สุดนะเพราะว่าเขาจะได้ ความชัดเจนในอนาคตของเขาคือตอนนี้เขาพักรักษาอาการบาดเจ็บแฮมสตริงอยู่นะก็จะไม่สามารถลงเล่นให้กับวิลล่าได้ตลอดช่วงที่เหลือของฤดูกาลนี้มันก็เลยทำให้เขาค่อนข้าง เชื่อแล้วว่าวิลล่าจะไม่เซ็นถาวรกับเขานะก็เลยต้องหาทางออกให้กับตัวเองแล้วบาร์ซ่าก็เป็นทีมในฝันที่แรดฟอร์ดเนี่ยอยากจะมาเล่นด้วยนะครับถ้าเกิดลดค่าเหนื่อย และเป็นการแค่ยืมตัวไม่ต้องเสียเงินเซ็น ผมไม่ติดเลยนะผมไม่มีปัญหากับแรดฟอร์ดเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะผมมองว่าอย่างน้อยมันเป็น type ที่ค่อนข้างแตกต่าง ถ้ามองขุมกำลัง ในแนวรุกของบาร์ซ่า ยามาวเป็นสายเทคนิคอ่าเป็นแบบพวกเลี้ยงกินตัวเลี้ยง ด้วย step ในการเลี้ยงบอล ราฟินญาเป็นแบบปีกกึ่ง playmake นะครับ อ่าเป็นปีกแบบกึ่งตัวสร้างสรรค์ไม่ใช่สายเลี้ยงตะลุย เลวานดอฟสกี้เป็นตัวจบสกอร์ อันซูฟาติเชื่อว่าน่าจะย้าย นะไม่มีละปีกมีเท่านี้ แรดฟอร์ดเนี่ยก็จะเป็นอีก type หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นพวก มีความเร็วมี speed คือถ้านับ เฉพาะเรื่องของการวิ่งอย่างเดียวอ่ะผมว่าแรดฟอร์ดเร็วกว่ายามาลเร็วกว่าลาฟินยาแน่นอนมันก็จะเข้ามาช่วยนะในเรื่องของการปรับแท็กติกถ้าเกมไหนบาร์ซ่าแบบอยากจะเล่นเกมสวนกลับ สามารถทำได้คือทีมชุดนี้อ่ะมันก็เล่นได้ในระดับหนึ่งนะ เพราะว่าในยุคของฮันซี่ฟลิกอ่ะเราก็เห็นว่าบาร์ซ่าเป็นทีมที่เล่น counter attack มากยิ่งขึ้นแต่ หลายๆ ครั้งมันไม่ได้มีคนที่ speed จัดจริงๆในการเล่นลักษณะแบบนี้ถ้าเกิดได้แรดฟอร์ดมาผมว่ามันก็อาจจะเป็น จุดที่ทำให้ฟลิกมีของเล่นในมือมากยิ่งขึ้นแล้วก็เขาเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเล่นเป็นกองหน้าได้ด้วยก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจ นะครับถ้ามาแล้วปรับ ทัศนคติปรับความคิดได้เพิ่มความขยันเข้าไปหน่อยผมว่าก็ น่ารักน่าลุ้นเลยนะสำหรับดีลของแรดฟอร์ดนะครับเพื่อนๆคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามานะย้ำอีกทีว่าไม่ใช่ข่าวมั่วไม่ใช่ข่าวโคมลอยเดี๋ยวหลายคนจะเข้ามาคอมเมนต์บอกไอ้ขวัญนะเล่นแต่ข่าวแบบ เออไม่มีมูลความจริงเล่นแต่ข่าวลือนะครับบรรดา tier หนึ่งเนี่ยเริ่มทยอยกันออกมาแล้ว นั่นคือแรดฟอร์ด ส่วนลุยส์มิเกลซานครับของ ดี อาร์ โอ Sport บอกว่าเลรอยซาเน่เป็นปีกอีกคนนึงครับที่บาร์ซ่าก็เล็งๆเอาไว้หลังจากที่นักเตะเนี่ยตัดสินใจแล้วว่าจะอำลาบาเยิร์นมิวนิกหลังจากจบฤดูกาลนี้นะก็ไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับเป็นการย้ายแบบ free agent นะไม่มีค่าตัวซาเน่ก็อายุ ยี่สิบเก้า ปีละ นะถือว่ายังไม่ได้แบบแก่เกินไปนะผมคุยกับแฟนบาเยิร์นเรื่องของความเร็ว speed อะซาเน่ยังมีนะแต่เรื่องความเฉียบขาดการจบสกอร์แม่งหายไปเลย <laughs> ไม่ใช่ซาเน่คนเดิมในแบบที่เราเคยรู้จักนะด้วยอาจจะเพราะว่าอายุที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้วก็ฟอร์มเขาก็ไม่ได้เหมือนเดิมด้วย แต่ก็เป็นการเซ็นฟรีครับเอามาเป็นสำรองเอามาเป็น backup ได้ นี่คืออีกคนหนึ่งนะตอนนี้หลักๆก็จะมี ปีกสองคนที่เป็นแบบพวกแนว เอ่อ low cost ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่ถ้าเกิดเกิดว่าเป็นแบบพรีเมียมเลยเนี่ยบาร์ซ่าก็ยัง checklist อยู่นะครับอย่างนิโก้วิลเลียมส์อย่างราฟาเอลเลอาพวกนี้ก็ยังอยู่ในในความต้องการแต่ มันต้องไปรอลุ้นเรื่อง financial fair play นะเรื่องของสภาพการเงินนะว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเราได้แชมป์ลาลีกาเสียดายเนี่ยมันไม่ได้เข้ารอบชิง ยู ซี แอล ถ้าเกิดเข้ารอบชิงต่อให้ไม่ได้แชมป์อ่ะโอ้โห มันก็ยังได้เงินมหาศาล นะครับเห็นข่าวบอกว่าถ้าไม่พอไม่เข้ารอบชิงเนี่ยเงินที่บาร์ซ่าจะเสียไปแล้วแน่ๆประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านยูโรเลยนะ โอ้โหคือแตกต่างกันแบบอย่างสิ้นเชิง อ่ะก็เดี๋ยวรอดูว่าจะไปจบกับใคร ตำแหน่งฟูลแบ็กครับวันนี้นะก็เป็นรายงานจากสปอร์ตเหมือนกัน บอกว่าฟลิกเนี่ยได้มีการ เสนอชื่อของ ทาง เอ่อ แบ็คขวาของเลเวอร์คูเซ่นนะลืมชื่อซะงั้นเอ่อเชเรมี่ฟิมปงเออติดอยู่ที่ปากนะแม่งพูดชื่อนักเตะเยอะนะครับก็ เป็นหนึ่งในคนที่ฟลิกอ่ะเคยเห็นฟอร์มมาแล้วก็รู้จักมาอยู่แล้วแล้วก็จริงๆมีข่าวเชื่อมโยงกับเรามานานมากๆนักเตะเนี่ยเลือกแล้วนะครับว่าเขาจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ ฟาบิโซโรมาโน่ครับนักข่าวคนดัง confirm ว่าค่าใช้จ่ายในการเซ็นกับฟริมปงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรอ่าก็เรียกได้ว่าไม่ได้แพงแบบโอเวอร์ นะครับถ้ามาเนี่ยก็จะเข้ามาช่วย ในการเป็นแบ็คขวา นะช่วยเป็น backup ให้กับชูสกุนเด้โอ้โหคนละสไตล์เลยนะเออนี่แม่งเป็นตัวตัวลุกจ๋าๆเลย อันนี้คือชื่อชื่อหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งที่วันนี้มีข่าวด้วยนะครับคือทาง เอ่อเปโดปอโรของท็อตแนมฮอสเปอร์ นะก็ ทางสปอร์ตครับบอกว่าบาร์ซ่าก็แอบแอบแบบมีส่ง scout ไปดูฟอร์มปอโรมาเหมือนกันแล้วก็สเปอร์เนี่ยตั้งค่าตัวไว้ สี่สิบสองจุดห้า ล้านปอนด์ครับหรือว่าตีเป็นเงินยูโรคือห้าสิบล้านยูโร โอ้ราคาก็ไม่ได้ เวอร์นะ ปอโรปีนี้เล่นดีนะครับกับสเปอร์แม้ว่าฟอร์มโดยรวมของทีมจะไม่ดีสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าให้ผมเลือกสองคนเนี่ย โอ้เลือกยากแต่ผมอาจจะเลือกฟิมปงนะเพราะว่า แบ็คที่เป็นเกมรับอะผมว่ากุนเด้ดีอยู่แล้ว แล้วปอโรมันก็กึ่งกึ่งอ่ะมันเป็นคนที่ไม่ได้แบบเด่นเรื่องเกมรุกเกมรับด้านใดด้านหนึ่ง ผมอยากจะได้คนละสไตล์เลยเพื่อเอามาให้ฟิก ใช้งาน นะแต่ฟิมปงเนี่ยตามข่าวบอกต้องแย่งกับหลายทีมนะครับลิเวอร์พูลก็เล็งเอาไว้เป็นตัวแทนของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ก็ต้องสู้กันหน่อย แล้วก็มีข่าวบอกว่าบาร์ซ่าอาจจะเปลี่ยนใจนะครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับเอริกกาเซียหลังจากที่ประทับใจฟอร์มการเล่นของเขาในช่วงหลังๆนะลงเป็นตัวสำรองก็โหมักจะทำได้ดีในเกมกับอินเตอร์เนี่ยลงมาก็ถือว่าใช้ได้ นะกับบทบาทของการเล่นเป็นแบ็คขวา แล้วก็อีกข่าวหนึ่งไม่รู้อันนี้เป็นข่าวร้ายหรือเปล่านะครับแอตเลติโกมาดริดเนี่ย อาจจะไม่เซ็นถาวรกับเกลมองลองเล่แล้ว นะเพราะตกลงค่าตัวกับบาร์ซ่าไม่ได้โอ้โห แล้วถ้าย้ายกลับมาเนี่ยซวย นะบาร์ซ่าต้องรีบหาทีมใหม่ให้ได้โดยเร็วที่สุดไม่งั้นต้องรับผิดชอบเรื่องค่าเหนื่อย นะไปสักทีเถอะพี่ลองเล่ หนังเหนียวเหลือเกิน ไม่มีทีมไหนเอาอย่างจริงจังเลยอะนะครับ อ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผมก็ยังอยู่ที่เกาหลีจนถึง วันที่สิบสอง นะยังไงก็ ฝากเพื่อนๆติดตามคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับน้องๆนักแข่งด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเมื่อวานแข่งวันแรกก็เข้ารอบทั้งสองทีมทั้ง Advice Esport แล้วก็ Triple Triple W นะครับ เดี๋ยววันนี้ตามต่อวันที่สองนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันนะครับอ่ะฝากคุณแมนด้วยประกันจากคุณแมนนะ นี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเจนันเกมมิ่งอ่าใครที่อยากจะซื้อขาย ไอ ดี เกมนะหรือว่าอยากจะเติมเกมนะทุกเกมเลยครับ ติดต่อเจนันถูกกว่าเติมเองนะครับ เพจหลักเพจจริงเนี่ยผู้ติดตาม แปดหมื่นเจ็ดพัน นะ อย่าลืมไปกดไลค์ไว้ด้วย แล้วก็ระวังเพจปลอมนะครับอ่ะนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็กลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ